ญ่สัปดาห์ที่ เก้า มาถึงแล้วล่ะครับ น้องๆนักล่าฝันทุกคนต่างโชว์พลังเสียง และลีลาประกอบกันอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคย อยากเจอเธอเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวาน
หลับตาฟังเสียง
เผลอแป๊บเดียวมันก็จะไปบางจะเกรงอีกแล้ว เลี้ยวไปบางจะเกรงตลอด
ตุ้ยต้องกดหน้าลง
แต่ดีขึ้นเยอะ ชอบที่ แอบดูครูบีสอนแล้วรู้สึกว่าแบบ เออครูบีช่วยให้ ลดลงไปเยอะเลย ความแข็งกระด้าง นะครับ อืม ทั้งหมดทั้งเพลงเลย อยากให้รู้ว่ารักเธอเนี่ย คำนี้ต้องร้องให้ ม้วนให้ได้อะ ทั้งเพลงเนี่ยมันไม่ได้พูดว่ารักเลย มันจะมาสรุปตรงเนี้ยประโยคเดียว อยากให้รู้ว่ารักเธอ ทั้งเพลงไม่ได้มีบอกเลยว่ารักเธอ แค่บอกว่าอยากจะใกล้กัน อยากจะมองหน้าเธอไม่ เธอรังเกียจหรือเปล่า อยากได้ยินเสียงเธอ อยากจะเจอเธอที่เดิม อันนี้ทั้งหมดทั้งมวล มันจะมาเพื่อไปทั้งหมดมีมาเพื่อประโยคนี้ เพื่อคำนี้อยากให้รู้ว่ารักเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนขีดเส้นใต้สรุปจบ ตรงนี้ต้องม้วนเลย
Full stop.
ต้องเอาให้ผู้หญิงแบบ ม้วนอายม้วนต้วน เปิดกระโปรงปลุกแรก แดงอย่างนี้เลย
Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, sway me, sway me now.
ครับ
ตับแตกพอดี ไม่ต้องมีคำบรรยาย
เฮ้ยมันไม่ได้ทุเรศมันไม่ได้เลวร้าย แต่บางคำมันงึมมา
ใช่ครับ
พอมันงึมปุ๊บมันก็จับได้เลยว่าไอ้นี่มั่วแบบ
ไอ้ตรงนี้ไอ้ที่ผิดตรง ตรงนี้ผิดเลย
ใช่
ดำน้ำ
ไหนร้องตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้เงินครับผิดเลยครับจับ
Only you.
ร้อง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 
นึกนึก Make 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 me feel as only you make me feel make me feel
เร็ว
make me feel as make me feel that all make me feel as only you know how
เร็ว
เอาสองคำนี้อะปนกัน
make me feel
Make
เร็วแอส
make me feel as
only
Make me thrill as only you know
yes.
make me feel as so
how.
เชื่อมกัน
เสียงอ่ะ
ร้องให้ชัดแบบหมายถึงว่าร้องให้ให้ไม่มั่วพอ แต่ไม่ต้องไปห่วงว่าเออเราจะร้องออกมาแล้วอ่า
จะสนุกไหม
accent มันจะชัดไหมมันเร็วจนจับอะไรไม่ได้ แต่อย่ามั่ว เพราะถ้างำงำงำเนี่ยมั่ว
มีอันเดียวใช่ไหมครับครูรัก
มีมีอยู่ประมาณสองอันตรงนี้ด้วยเบนมี
แต่ word word แรกด้วย
แล้วก็ไอ้ท่อนนี้คือสำคัญ อันนี้มันแยกแต่ละอันเอาให้ชัด
ครูลักษณ์ได้ฝากแง่คิดดีๆให้กับเหล่านักล่าฝัน
เอาให้เต็มที่พิสูจน์ตัวเองให้ได้อย่าเสียใจว่าถ้าจะต้องออก แต่ขอให้ภูมิใจว่า week สุดท้ายเราได้ใช้ความรู้ตั้งแต่ week ที่หนึ่งที่ครูสอนมาทุกวิชาเลยเรื่องการร้องเรื่อง basic เรื่องการแก้ไขวิธีการร้องเทคนิคอะไรต่างๆ movement ทำยังไงเรียนกันมาตั้งแต่ week เก้า week แล้วจะทำยังไงให้มันดูให้สมกับว่าเฮ้ย คุณเรียนเต้นกันมานะเว้ย แล้วครูไม่ใช่ขี้ๆ ตดตดทั้งนั้น ครูเก่งๆทั้งนั้นถูกครูร้องก็เก่งครูเต้นก็เก่ง acting อะไรก็เก่ง ใครที่แบบว่าเอามาผสมกันได้ รู้จักหยิบมาแล้วทำออกมาได้ดีนั่นแหละ คือสิ่งที่ครูจะมีความสุขมากที่สุด อย่าเอาแค่ว่าร้องผ่านไม่เพี้ยนตรงจังหวะ ตีความแค่นี้ก็พอแล้ว มันยังไม่พอหรอกคุณเพิ่มได้อีกคุณใส่ความสนุกสนานใส่ความรักคนดู หากับดักของเพลงว่ามันอยู่ตรงไหนที่เรามาแล้วเราตกหลุมตรงนี้ประจำแก้ไขตรงนั้นซะ สนุกกับมันแล้วก็รักคนดูมากๆมันถึงจะมีอะไรหรือตั้งใจว่าเราจะทำให้เขามีความสุขจากหนึ่งการเต้นของเราสองเพลงนี้เราได้เพลงซึ้งเราจะต้อง นำพาเขาไปให้ซาบซึ้งมีความสุขกับการฟังเพลงเพราะๆอย่างเงี้ยต้องมี จุดบกพร่องจุดอะไรที่มันยังอายอยู่มันยังเขินอยู่หรือว่ามันยังไม่เต็มที่อยู่ ไม่มีใครเขาอยากดูตรงนี้หรอกเขาอยากดูในสิ่งที่เราจะเอาชนะใจตัวเราเอง
โดยในก็ขอซ้อมเพลงอยากจะบอกใครสักคนที่ห้อง Voice โดยมีนายตุ้ยกับบอยเป็นเพื่อนอยู่ครับ
สักคน
ตามตามตามดนตรีอ่ะ เออใช่ป่ะ กอกลับไปดิกอกลับไปดิ แล้วแกร้องแล้วแกก็โหใหม่เลย แกร้องแล้วโห เออร้องแล้วโห ร้องยัง ร้องตรงไหนอ่ะ มันน่าจะเสียงตามกีตาร์ไม่งั้นมันดูขัดกับเสียงดนตรีอ่ะ
ใช่มันมันดับไปเฉยๆอ่ะ
ที่จะรู้ไม่งั้นเหมือนก็ร้องขึ้นมาเฉยตะโกนขึ้นมาเฉยไหม
สักคน
โห แบบเดิมอ่ะแต่มันมีตรงท้ายอีกหน่อยนึงอ่ะ แกโหยังไงแกเอาแกเอาแกเอาของแกก่อนดิแกอย่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่ ดิมันนิดเดียวเองที่ที่ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ครูขวัญครูใหญ่ประจำบ้านได้ออกมาซ้อมละครเวทีเรื่อง Snow White the Comedy
มิ้นเวลามิ้นโยนมิ้นจะโยนแรงแล้วมันจะไปถูกพี่เขาเผื่อมิ้น
เดี๋ยวไอ้ก้อวิ่งไปเอาเนี่ย
มิ้นลายที่เฉลยยังยังต้องวายอยู่ว่าพอพอแม่มันแบบอ่าพอที่ถามคนไหนจะเริ่มก่อนเราเลยว้ายหนูค่ะหนูค่ะไอ้นี่โมโหแล้วจะตกใจเลยถ้าจะ คุณแม่สโนไวท์ว่าแล้วว่าอีกข้างมันต้องลอยไปอยู่ข้างนอกแน่ๆฉันชนะแล้วอ่ะฉันชนะแล้วแบบโผล่มาด้วยความ รอคอยมานานเจ้าชายจ๋านะจ๊ะโอเค อีกคนเดียวเราพอละมันมันกำลังเข้าที่
ไปจัดการมันสิ
ได้ครับเจ้านายโอ้มันเลยเคยเลยเคยเลยเคยเที่ยง
เดมา เอาละกระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
สาวงามเหล่านี้นะสิ งามเลิศในปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
น่าสงสารละหน่อยห้อยหอนไปจัดการมัน
ได้ครับเจ้านายโอ้เลยเคยเลยเคยเลยเคยเที่ยง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาละกระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
บอกสโนไวท์นะสิ งามเลิศในปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
หน่อยนางสโนไวท์สวยนักใช่ไหมไอ้ห้อยโหนไปพาลูกเลี้ยงที่แสนจะน่าเกลียดของฉันมาที่นี่เดี๋ยวนี้
ได้ครับเจ้านาย โอ้ยโอ้ยคุณเจ้าจริงเลยเหรอโอ้ เที่ยง
คุณแม่คะสโนไวท์ขอไปงานปาร์ตี้ที่ปราสาทของเจ้าชายด้วยได้ไหมคะ
เน่ฉันไม่ได้เรียกเธอมาเพื่อคุยเรื่องนี้เธอก็ไม่ซินเดอเรลล่านะสโนไวท์
โอ้เข้าใจค่ะแต่ว่าสโนไวท์จะกลับมาก่อนเที่ยงคืนเลยนะคะคุณแม่
มันไม่ใช่ซินเดอเรลล่า
อ๋อค่ะแล้วคุณแม่เห็นรองเท้าแก้วอีกข้างหนึ่งของหนูไหมคะ
อ้าวจะบ้าตาย
อย่างนี้ผมว่าต้องไปเรียกคนแค่เกตมา คุณจะได้รู้ว่าเราอยู่ในเรื่องของคนแคระเกตกับสโนไวท์ครับ
ไม่ใช่ซินเดอเรลล่า
ครับเจ้านาย
ไอ้ห้อยโหนไปตามคนแคระมาเดี๋ยวนี้
ได้ครับเจ้านาย
อุ้ยคุณแค่เจ็ด
ใช่ คนแคระแน่นอนเพราะนี่คือสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับคุณหนู
ตัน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 
เจ้าชายเสด็จแล้วแล้วแล้ว
ขอรบกวนทุกท่านด้วยเรากำลังตามหาหญิงสาวผู้เป็นเจ้าของรองเท้าแก้วข้างนี้
โอ้แต่เดี๋ยวก่อนหากใครสามารถใส่รองเท้าข้างนี้ได้ภายในสิบนาทีจะได้รับการอภิเษกสมรสกับเจ้าชายทันที
เอาล่ะใครอยากจะเริ่มก่อนดี
โอ้ยคุณแม่สโนไวท์ว่าแล้วว่าอีกข้างมันต้องตกอยู่นอกบ้านแน่ๆเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันรองเท้าแก้ว
ซินเดอเรลล่า
ใจเย็นครับคุณนาย
ไงอยู่เนี่ย
โอ้ใส่พอดีเลย
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวพอไปลงเวทีจริงปรับนะเพราะว่ามันมันจะต้องเล่นเล่นใหญ่และเล่นเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะที่มันกว้างเรานึกแค่ว่าถ้าซาร่าปรีลงมาจากแพลตฟอร์มเพื่อเพื่อจะมาหาไอ้นี่ช้าไปนิดนึงเนี่ยเราเราจะเลิกโกรธ เราจะเลิกโกรธแล้วเราก็จะเลิกเล่นแล้วแล้วมันก็จะ drop ลง drop ลงแล้วมันก็จะไปมีผลกระทบกับการเปิดตัวของไอ้นี่มีผลกระทบกับการเปิดตัวของแท้ทั้งเจ็ดเพราะฉะนั้นเป็นโดมิโนอ่ะมันต้องแบบปัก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 คือไม่มีอะไรเล่นช้าหรือเล่นเล่นเล่นเบาหรือเล่นโศกได้เลย แต่เมื่อกี้ work ก็ก็ปรีมาเลยนะรองเท้าแก้วคือคือในใจมหาเล็กเนี่ยยาใส่รองเท้าแก้วที่สุดตั้งแต่เอนทรานซ์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นรองเท้าแก้วอีกข้างนี่แบบว้ายรองเท้าแก้วนะ <laughs> มันจะเลยแบบทุกทุกอย่างเป็น absurd หมดเลยทุกคนมีอะไรก็ไม่รู้ในตัวไอ้นี่แทนที่จะคือทุกอย่างมันควรจะ perfect ไอ้นี่ควรจะรับเจ้านายได้ก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ควรจะเป็นสโนไวท์ก็ไม่ใช่อยากเป็นซินเดอเรลล่าไอ้นี่ควรจะเป็นมหาเล็กเปล่าแต่อยากได้รองเท้าแก้วคือมันจะอย่างเงี้ยแล้วทุกคน mix กันหมดมันถึงจะตลก นะ
ตกเย็นครูลักษณ์ก็เข้ามาทำกิจกรรมกับน้องๆนักล่าฝันเหมือนเช่นเคยนะครับ
แนะนำให้รู้จักกับคุณบัณฑิตอึ้งรังสี เราอาจจะเคยเห็นในโฆษณาโทรทัศน์ที่บอกว่าซ้อมแล้วก็ซ้อมแล้วก็ซ้อมเป็นแชมป์โลก conductor
อ๋อ นี่ครับ
มีอะไรที่จะแนะนำให้เขา วิธีคิดหรืออะไรไหมครับที่จะเสริมความมั่นใจหรือว่า จะต้อง พยายามจะต้องมุ่งอะไรยังไงครับ
ครับ สิ่งแรก มีผมว่าคิดว่ามีสองเรื่อง เรื่องแรก preparation คือโอเคทุกใช่ทุกคนเตรียมตัวมาเลยทุกคนนะผมว่าโอเคเตรียมตัวมาได้ถึงระดับหนึ่งนะเตรียมตัว
การเตรียมตัว
เอ่อโอเคเตรียมตัวเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ โอเคเพราะว่าเทคนิคของเรา เอ่ออยู่อยู่ตัวแล้วเนี่ย พอถึงวันงานโอเค performance การแสดงเนี่ย เป็นเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดละคือคุณเตรียมตัวดีแค่ไหนถ้า perform แล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์
ไร้ค่า
ใช่เพราะตอนนั้นคือเป็นเป็นที่ที่แต่ว่า
สำคัญที่สุด
อืมแต่เรื่องที่สองเนี่ยคือที่สำคัญมากคือความแสดงเนี่ย ถ้าคุณโชว์ให้คนดูเห็นว่าคนคนดูหรือกรรมการเนี่ยว่าคุณรัก รักเพลงนั้นจริงๆรักสิ่งที่คุณกำลังทำอันเนี้ยคุณถึงแม้ว่าเทคนิคคุณไม่ perfect ไม่อะไร มันชนะใจคนได้ ครับ
ขอบคุณมาก
ฝันได้เรียกรวมเหล่านักล่าฝันเพื่อเดินทางไปตัดสินชะตาชีวิตกันที่ Thunder Dome ครับ เพราะวันนี้จะมีคนกลับมาที่บ้าน AF เพียง ห้า วีเท่านั้น
อ่ะ ครั้งที่เก้าแล้วนะ ครั้งที่เก้าแล้วเหลือแค่ครั้งเดียวมันมันมีอะไรจะเหลือบ่ากว่าแรงแล้ว มีแต่ต้องสนุกที่สุด มีความสุขที่สุด กล้าที่สุด มันที่สุด ดีที่สุด โดยที่ไม่ต้องแคร์ใดๆเลย ให้สติสตังค์อยู่กับเนื้อกับตัว
ปฏิบัติการล่าฝันจาก หก นักล่าฝันของ ยู บี ซี Academy Fantasia
หนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางหน้ามากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจชุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลงจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทาง ที่เลือกเดิน
ของสัปดาห์นี้คือ Soundtrack หรือเพลงประกอบจากภาพยนตร์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนักล่าฝันทั้ง หก คนจึงได้ฟิตซ้อม เพื่อที่จะเปิดการแสดงในวันนี้ ใครจะแสดงเป็นอะไรนั้นไปพบพวกเขาได้จากละครเรื่อง Snow White The Comedy ครับ
กระจกพิเศษ บอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี
ก็สาวงามเหล่านี้น่ะสิ งามเลิศในปฐพี ไม่มีใครงามเกิน
อะไรกัน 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 ไม่จริง ข้าทนดูไม่ได้ ข้า เธอดูไม่ได้ นั่นมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเออ ดูมันดูมัน ไอ้ห้อยไอ้หอน ข้าทนไม่ได้เลย ไปจัดการมันเดี๋ยวนี้
ได้ครับเจ้านาย โอ้มันเกยมันเกยมันเกย
เยี่ยมมากพระเจ้าสองคนทำได้ดีมาก พอแล้ว เอาละ ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะเจ้ากระจกวิเศษ บอกข้ามาสิว่าใครกันที่งามเลิศในปัตตภี
ก็สาวงามเหล่านี้น่ะสิ งามเลิศในปัตตภี ไม่มีใครงามเกิน
ไอ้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 หอน
ใจเย็นครับ
ไอ้ไอ้หอนไปจัดการมัน
ได้ครับเจ้านาย โอ้มันก็เกยมันก็เกยมันก็เกย เพียง
เยี่ยม เอาละ คราวนี้เราจะได้รู้กันสักทีสิว่า ใครกันที่ งามเลิศในปัตตภี
จะได้อยู่แล้วจะได้
ก็สโนไวท์น่ะสิ งามเลิศในปัตตภี ไม่มีใครงามเกิน
ไปตามสโนไวท์มาหาข้าที่นี่เดี๋ยวนี้
ได้ครับเจ้านาย
คุณแม่คะสโนไวท์ขอไปงานปาร์ตี้ที่ปราสาทของเจ้าชายด้วยได้ไหมคะเน่ฉันไม่เรียกเธอมาคุยเรื่องนี้ และเธอนะไม่ใช่ซินเดอเรลล่าเข้าใจไหมดูรูปปากฉันเธอคือสโนไวท์
ไว้ใช่สโนไวท์ มั่วมั่ว
อ๋อเข้าใจค่ะแต่ว่าสโนไวท์กลับมาก่อนเที่ยงคืนก็ได้นะคะคุณแม่
ผิดเรื่องเนี่ยผิดเรื่อง
ไม่ใช่ซินเดอเรลล่าไม่ใช่ซินเดอเรลล่าแต่เป็นสโนไวท์
ใช่สโนไวท์ มั่วมั่ว
อายสำอายจริงๆเลย เธอรับไม่ได้ โอ้ แล้วแล้วคุณแม่เห็นรองเท้าแก้วของสโนไวท์ไหมคะ ว้าย จะบ้าตาย
ใจเย็นครับเจ้านายอย่างนี้ ผมจะไปเรียกคนแคระทั้งเจ็ดมา
ดีมาก
จะได้รู้ทีว่าเราอยู่ในเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดครับ
ใช่
ไม่ใช่ซินเดอเรลล่าเข้าใจไหมคะ
ครับเจ้านาย
ไปตามคนแคระทั้งเจ็ดมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
คุณแม่
คนแคระนะคุณคุณ
คุณแม่คะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
คนแคระ
คนแคระทั้งเจ็ด
คนแคระ เจ้านายคนแคระ
คนแคระ ไป
มันก็ต้องเป็นคนแคระแน่นอนอยู่แล้ว เพราะ นี่คือสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับคุณหนู
ชายเสด็จแล้วแล้วแล้ว
เจ้าชาย เฮ้ยรอ เจ้าชาย เจ้าชายรอ รอ
ใช่ครับ
โอ้โห นึกว่าเจ้าชาย โอ้เจ้าชาย
พระเอก เรากำลังตามหาหญิงสาวที่เป็นเจ้าของรองเท้าแก้วข้างนี้
แต่เดี๋ยวก่อน หากใครสามารถใส่รองเท้าข้างนี้ได้ภายในสิบนาทีจะได้รับการอภิเษกสมรสกับเจ้าชายทันที
เอาล่ะ ใครอยากเริ่มก่อน
ดูสโนไวท์ โอ้สโนไวท์
โอ้ยคุณแม่สโนไวท์ว่าแล้วชิวว่า ลืมรองเท้าอีกข้างไว้ที่ไหนอ่ะ
กลิ่นแรงเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จรองเท้าแก้ว
ซินเดอเรลล่า
โอ้ โอ้ ผมก็เข้าไม่ได้เลย
ฉันจะบ้าตาย
ใจเย็นครับเจ้าได้
เจ้าชาย
อุ้ย ใส่ได้แหละเจ้าชายเขาใส่ได้
ท่านมหาเล็ก
สมรสเลย
ท่านมหาเล็ก
สมรสเลย
ทำไมท่านเปลี่ยนไปเช่นนี้
สมรสเลยเจ้าชาย
หยุดก่อน หยุดก่อนพวกเราเนี่ยก็มีรองเท้าแก้วกับเขาเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ใช่
รองเท้าแก้วรองเท้าแก้ว
รองเท้าแก้วเรามาจากชิลี ที่ซาปาโตจากชิลี
รองเท้าแก้วเราก็มาจากเมืองจีน ว่าจะเสียจื่อซื่อชงจงหัวไหล
เฮ้ยแก รองเท้าแก้วอะไรกันอะไหนเอามาดูซิ ลงมาลงมาลงมา เฮ้ยตลกอะ หยุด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 หัวเราะอะไรกันฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยแล้วนี่สองคนทั้งหมดนั่นคือใครมาจากไหนเนี่ย
เราเป็นใครมาจากไหนเราไม่รู้หรอกแต่รองเท้าแก้วของเราเนี่ยมันจะคล่องคอดีจริงๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย เถียงกันไปก่อนพี่ขอตัวไปแปรงฟันก่อนนะนะ
มานี่ก่อน มานี่
แสดงละครแปลฟังอะไร
มานี่ก่อนเร็ว
อะไร
คนแค่
ไม่รู้เรื่อง อะไร
นี่
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
งงว่ะ หยุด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 
ฮะ อะไร อะไรไม่รู้
ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว ขอถามกระจกวิเศษก่อนดีกว่า กระจกวิเศษบอกข้าเถิด
กระจกวิเศษ บอกข้าเถิด
เราเป็นใครกันแน่
เราเป็นใครกันแน่ในปัตต
ในปัตตภี
<laughs> อ๋อ ลูกตาล เพชร บรูน่า ตูน โดง เปิ้ลและก็เชอรี่ละสิ แล้วมีใครใช่อีกล่ะ
Other dancer may be on the floor, dear, but my eye will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. แค่อยากรู้เรื่องเกียดขึ้นไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคย อยากจะทางเดินไม่เคยได้เจอในเมื่อวาน
มีรายชื่อดังต่อไปนี้สามคนนะครับ จะเป็นผู้ที่มีคะแนน Popular Vote น้อยที่สุด ขอให้ก้าวออกมาข้างหน้านะครับ V สี่ คนที่สองครับ V หนึ่ง คนสุดท้ายครับ V อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผม ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยผมบอก V เก้าครับ และผู้ที่ได้คะแนน Popular Vote น้อยที่สุดในสัปดาห์นี้ และจะต้องเดินออกจากบ้าน Academy ไป ในสัปดาห์ที่เก้า ได้แก่ V เก้าครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับ และที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ก็คือโฉมหน้าของห้านักล่าฝันที่จะไปพบกับคุณในคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย ที่ Impact Arena เพื่อที่จะก้าวขึ้นไปสู่บันไดขั้นสูงสุดของ Academy Fantasia และนี่คือบทเพลงสุดท้ายจากห้านักล่าฝันของ Academy Fantasia ในสัปดาห์นี้ครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้ จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นยอดฝันไฟ จะ ทำให้ได้
เท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ได้ฝัน